สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ก็วันนี้ผมมาอยู่กันในเกม SCP 308 นะผม ซึ่งในวันนี้นะ ผม จะมา อัดคลิปนะผมซึ่งผมอยู่ในแมป ที่มีชื่อว่า Stater Reality อันนี้ผมก็อ่านไม่ออกนะ ผมซึ่งในวันนี้ ถ้าผมดูจากหน้าปกดีๆแล้ว มันเหมือนอะไรวะ เดี๋ยว ลง ห้างพนักงานอีเกียบิดเบี้ยวหรือว่าอะไร มันเป็นแบบนี้อ่ะ เราไม่ต้องเสียเวลามากนะเราเข้าไปดูเราเข้าไปเล่นกันเลย นะครับผม ถ้าคลิปนี้มีเสียงคนอื่นก็ต้องขออภัยด้วยนะ ผม เกือบแค่จะทุกคลิปนะ Study Alice คืนที่322แต่ผมอยากรู้อ่ะมันมี ไอแบบมันมีพนักงานอีเกียไหมหรือว่าไม่มีวะ ก็เป็น เดี๋ยวพระจันทร์ผมเจอพระจันทร์นะผม เดี๋ยวแล้วอะไรกระจกนี่วะ เฮ้ยผมเจอพระจันทร์พระจันทร์อยู่ตรงนี้เลยนะ ผมเจอพระจันทร์ว่ะ นะ ผมเจอพระจันทร์ตรงนี้อะไรเนี่ย มัน เอ้า What the fuck โอเค Oh my god Oh my มันรู้สึกบิดเบี้ยวมากอะ เวอร์ชันนี้ Oh my god มันบิดเบี้ยวนะเบี้ยวมาก อาหารลอยตัวกันหมดเลย เฮ้ยบิดเบี้ยวจริงนะเนี่ย ไอตรงนู้นผมจะไปเอาไงดีวะ อันนี้ไม่รู้เฮ้ยใครต่อทางวะ แสดงว่าอันนี้มันน่าจะมีเพื่อนนะ ผมอยู่ในเวอร์ชัน ผมอยู่ในเวอร์ชัน 2.6 2.6 นะ เข้าไงวะ เดี๋ยวเข้าไงวะ ทำไมกอนอ่ะเพื่อนตกเหรอรู้ว่าโดนพนักงานอีเกียตบ อันนี้ก็ไม่รู้นะ โอ้ shit โอ้ my god โอ้ my god อุ้ยอันนี้บิดเบี้ยวจริงนะเนี่ย ถ้าเสามันเอียงขนาดนี้เราเอาบรา ตกอีกแล้วไอ้บ้า อุ้ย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 อย่าตก อย่าตกนะลูกอย่าตกนะลูก ไม่เอานะ ผมก็ว่าอยู่เพื่อนตกบ่อยนี่เอง นะผม ก็ว่าอยู่ทำไมเพื่อนแบบ ไอ้นี่ ไม่รู้นะ ผมคือเพื่อนแบบตายบ่อยมากมันไม่ได้โดนพนักงานตบนะหมู โอ้เชิดเลือดรถอาย อุ้ย อุ้ย What the fuck เยี่ยมนะหมูตายอีกแล้วไอ้บ้า เดี๋ยวแล้วจะเอ้า กูตกอีกแล้วฉันตกอีกแล้ว โอเคนู่น เฮ้ยผมเจอเพื่อนเอาเพื่อนล่วงเอาเพื่อนตกแล้วไอ้บ้าเพื่อนตายเลย เฮ้ย โอ้ยเสียวมากอะ โอ้ยไอ้บ้า นี่ตายประจำแล้วเนี่ย ชอบตกจริงว่ะ รอบนี้อย่าตกนะลูกอย่าตกนะ อุ้ย ผมขึ้นไปได้เรื่อยๆไหมถ้ามันเป็นฟอร์มแบบนั้น จริงเหรอ แต่โอ้ my god เดี๋ยว มันอย่าเพิ่งดิมันจะขึ้นยังไงวะเอา ต้องขึ้นไง ขึ้นนี่หรออ๋อ เข้าใจแล้ว มันเป็นแบบนี้มันเล่นไม่ถนัดนะ ถ้ามีพนักงานด้วยนี่คือ ถ้ามีพนักงานด้วยนี่คือยิ่งยากนะ มันเบี้ยวมากเลยอ่ะพอเล่นแบบนี้ทีเบี้ยวมาก ผมเจอเพื่อนแล้วว่ะ ฉันมีแปร ด้วย เพื่อนเขาทำอะไรอยู่ต่อตัวเฮ้ยเมื่อกี้ทำไมมันเดินเองวะ บั๊กเหรอ บั๊กของ Roblox เพื่อนทำอะไรอยู่วะ โอเคเออชึบ ขอ อินิจี้กูไม่นะ เพื่อน โอ้ยทำไมเพื่อนตายกันเยอะมากเลยวะ เดี๋ยวแล้วผมไปไงอ่ะ สงสัยน่าต้องหาทาง โอ้โหย ตรงนี้กระจุยกระจายไปหมด What พี่ขอไม้มาต่อดิ กระโดดไปถึงไงวะ เฮ้ยจึ๊บอะ ตายอีกแล้วไอ้บ้าตายอีกแล้ว โอ้ยเกือบ นู่น โอเค ขนมนะผมขนมลอยตัวไปหมดนะผมขึ้นไงวะเฮ้ยมีคน มีบ้านด้วยเฮ้ย อยากพักอ่ะเพื่อนสร้างได้ไงวะ มีบ้านด้วยอ่ะ อุ้ย เฮ้ยขึ้นไงวะ อุ้ยตาย เฮ้ยผมขึ้นไงอ่ะ เอาบละ ขึ้นไงวะทีนี้ ต้องย่องเหรอนี่น่าต้องย่องเลย โอ้เช็ดอย่าตายนะลูกอย่าตายอย่าตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยว้ายว้าย ตาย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 ตกแน่นอนตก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 แน่โอกาสตก เอ้ยอย่าล่วง อย่าล่วงเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบว่ะ แล้วปัญหาคือตรงนี้มันขึ้นไงวะ ต้องหาทางขึ้นอื่นแล้ววะ ประเด็นมันขึ้นไม่ได้อะ แล้วผมอยากไปหาบ้านหลังนั้นโอ้โหเกือบตก อุ้ยอุ้ยมันลำบากมากอะโอ้ย ไอ้อย่าไปหาบ้านนั้น เออนี่ไงอุ้ยขึ้นได้แล้วว่ะ โอ้ยอย่าไปดูบ้านเขาอ่ะบ้านเขาเป็นไงวะ โอเคเออทางเข้าอยู่ไหนวะ นี่ไงทางเข้า นี่ไงบ้านเพื่อน โอ้โห my god oh my god dude โอเค เดี๋ยวขอมายืนปิกนิกตรงนี้ดีกว่าน้อง เพราะบรรยากาศบริสุทธิ์น้อง โอ้ย โอ้ย แหลก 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 คือมันคงไม่มีอะไรแล้วมั้งอะ มันคงมีแค่บ้านหลังเดียวที่เพื่อนสร้างใช่ไหม เออ เป็นไปได้เนอะ เดี๋ยวขอถามหน่อย ไอ้เวอร์ชันบิดเบี้ยวขนาดนี้เพื่อนยังสร้างบ้านได้อยู่เหรอ เออ อันนี้พูดจริง น้องผม คือไอ้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผม ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะผม เอา บ้า ตกอีกแล้ว ไอ้บ้า น้องผมไม่มีบ้านตรงนี้ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับผม ลาก่อน